สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ ยามเช้าวันนี้นะครับ EP ที่ 211 นะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ ตามนี้เลยนะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ชอบใจรายการไหนก็ทักหรือโทรเข้ามานะครับ ราคาเบาๆนะครับ เช้านี้นะครับ วันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ แอดไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน QR code เข้าไลน์นะครับ ทุกท่าน EP ที่ 211 นะครับ คลิปนี้นะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมนะครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมบ้านๆครับ พระเก่าๆยอดนิยมบ้านๆนะครับ มีเข้ามาหลายรายการนะครับ ชื่นชอบและสนใจทักกันเข้ามานะครับ รายการแรกเป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ สร้างน้อยหายากนะครับ พิมพ์อุ้มบาทรูปเหมือนนะครับ หล่อโบราณเก่านะครับ ยุคโบราณยุคแรกๆนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ เป็นรูปเหมือนท่านนะครับ พิมพ์อุ้มบาทโบราณนะครับ พิมพ์นี้นะครับออกที่วัดเก่าของท่านนะครับ วัดบางคลานใต้นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมและหายากมากครับ พิมพ์รูปเหมือนนะครับ อุ้มบาทครับ เป็นเนื้อทองผสมโบราณนะครับ เก่ามากๆนะครับ เดิมๆนะครับ ผิวหิ้งนะครับเจ้าของเดิมนะครับ ตั้งบูชาอยู่บนหิ้งนะครับ ลงจากหิ้งมาหมาดๆเลยนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ สุดยอดหายากครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ หล่อโบราณเก่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ พิมพ์อุ้มบาทหรือพิมพ์บิณฑบาตนะครับ เก่าและสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆนะครับ มาพร้อมกับพระสังฆจายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรพิมพ์เล็กนะครับ สวยและสมบูรณ์สุดๆนะครับ รุ่นนี้จะมีทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์เล็กจะหายากมากครับ สร้างน้อยมากครับ เป็นเนื้อดินผสมผงใบลานเก่านะครับ พระสังฆจายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ จังหวัดพิจิตร สวยและสมบูรณ์นะครับ อายุความเก่า100 กว่าปีนะครับ มาใหม่ๆนะครับ ล่าสุดครับ พระเก่าๆที่สวยยอดนิยมนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับท่านใดสนใจรายการไหนนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จ เข้ามาเมื่อวานตอนค่ำนะครับ ชุดนี้นะครับ พระสมเด็จองค์ที่1นะครับ เก่ามากๆครับ มีรอยลงรักเก่าโบราณนะครับ มาใหม่ๆล่าสุด เนื้อสวยและสมบูรณ์นะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ มีร่องรอยผ่านการใช้เก่าครับ และมีลักนะครับ รอยลงรักเก่าครับ พระสมเด็จ เนื้อสวยๆแห้งๆครับ องค์ที่1บางนะครับ และมีน้ำหนักนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ พระสมเด็จบางเก่าสวยครับ องค์ที่1 ต่อไปก็เป็นองค์ที่2นะครับพระสมเด็จบ้านๆเก่าๆสวยๆองค์ที่2องค์นี้เนื้อเขียวนะครับเหนียวซับนะครับ เป็นพระสมเด็จตระกูลวัดระฆังโบราณนะครับ เนื้อสวยเดิมนะครับแห้งมากๆนะครับพระสมเด็จองค์ที่2มีคราบความเก่าเดิมๆครับ เนื้อเขียว ต่อไปก็เป็นองค์ที่3ของรายการนะครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโย5ชั้นนะครับฐาน5ชั้นเข่าบ่วง สวยสมเด็จ วัดเกศชโยครับ5ชั้น ชื่นชอบและสนใจนะครับไม่ควรพลาดนะครับพระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นพระกิ่งหลวงปู่เอี่ยมนะครับรูปหล่ออุปคุตนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ถือ หม้อน้ำมนต์นะครับ แล้วก็ดอกบัวนะครับ เป็นกิ่ง รูปหล่ออุปคุตตั๊กแตนนะครับเก่าโบราณนะครับยุค 2,400 กว่าๆครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับหล่อนะครับเป็นเนื้อขัดลงหินครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับกรุงเทพมหานครนะครับ นานๆมาทีนะครับพิมพ์นี้ไม่ค่อยเจอนะครับ หน้าตั๊กแตนนะครับ เก่าและโบราณครับ ก็สุดยอดหายากนะครับเข้ามาเมื่อวานตอนค่ำนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อเมฆพัดครับ ไม่ค่อยเจอนะครับหลังยันยุ่ง สุดยอดเกจิเก่านะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนื้อเมฆพัดโบราณนะครับ ยังสวยเดิมนะครับไม่ผ่านการใช้ครับพระปิดตายอดนิยมครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ เนื้อทองผสมครับ ต่อกันด้วยเกจิยอดนิยมจังหวัดสระบุรีนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับยอดนิยมนะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับ เป็นพระหล่อโบราณนะครับองค์เล็กๆน่ารักนะครับแต่ประสบการณ์สุดยอดครับ คนพื้นที่ทราบกันดีนะครับรูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับ สุดยอดเกจิเก่า ที่ได้รับความนิยมสูงนะครับมีอุดเก่านะครับอุดทองแดงนะครับสมัยก่อนนะครับ หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับจังหวัดสระบุรี ต่อไปก็เป็นนางกำแพง กีบบัวนะครับสุดยอดแห่งความเก่าและสวยงามสุดๆครับ เป็นพระกุเก่ายอดนิยมนะครับจังหวัดกำแพงเพชร พระลีลาพระ นางกำแพงนะครับเมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ จบที่เนื้อนะครับพระแบบนี้นะครับเนื้อเก่ามากอายุหลายร้อยปีนะครับ นางกำแพงกีบบัวครับ กุโบราณ เจอนะครับเก่าและแปลกนะครับ เป็นพิมพ์เข่าตรงครับพระนางพญาพิษณุโลกเข่าตรง เนื้อสวยนะครับและเป็นพิมพ์สองหน้าครับ พระนางพญายอดนิยมนะครับสองหน้า กุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับ สร้างน้อยนะครับ พบเจอได้ยากมากนะครับส่วนใหญ่จะพบเจอแต่หน้าเดียวนะครับ พระชุดเบญจภาคียอดนิยมนะครับพระนางพญาพิษณุโลกเข่าตรงสองหน้าครับ ซื้อ1ได้2นะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ 0620792526 ครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ เหรียญหล่อ สมเด็จโตนะครับ พิมพ์ระฆังนะครับ เก่าและโบราณและหายากนะครับ สร้างไว้ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เมื่อปี 2411 ครับ สร้างถวาย เสด็จพ่อร5นะครับ เก่ามากๆนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ หนักนะครับ หล่อหนานะครับ ทรงรูปเหมือนท่านหลวงพ่อสมเด็จโตนะครับ วัดระฆังครับ นั่งในซุ้มระฆังเก่าเดิมๆครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับพ.ศ. 2411 100 กว่าปีนะครับ สวยงามมากนะครับ และหายากสุดๆครับพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 211 จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านครับ พระบ้านยอดนิยมครับผม